สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้เฮามาหนองนี่แหล้วครับ เป็นมื้อหนึ่งที่อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องมื้อเช้าก็มีฝนลงเม็ดน้อยๆครับ มื้อนี้เฮามาที่หนองบ้านทุ่งสว่างครับตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง ครับเซียนแหเซียนสะดุ้งเซียนสวิง ครับ เบิ่งมื้อนี้ปลาจะเป็นจั่งใด <coughs> หมู่บ้านก็ไปบ้านรุ่นมาครับปลาก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องได้20บวกครับ20บวก อันนี้เป็นคลองธรรมชาติครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ โอ้โหปลากระโดดแล้วครับพี่น้องปลากระโดดแล้ว ปลากระโดดปลากระโดดพี่น้อง บุมบัมบุมบัมเลย
នោះស្នាយបាននោះរងស្នាយ
โอ้ปลาขาวกระโดดครับพี่น้อง โอ้ปลาขาวหลายพี่น้อง ขาวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย โอ้ปลาขาวเต้น โอ้ปลาขาวเต้นพี่น้อง โอ้ปลาขาวเต้นพี่ โอ้ปลาขาวกระโดด โอ้โหออกแล้วปลาตะเพียน ก็ปุ๊บปั๊บเลย ปลาเต้นนี่ครับ โอ้ปลาขาวเต้นดีครับ อู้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  ปลากายครับ ต้องกลายต้องกลาย แหนี่ได้หลายอยู่ครับ โอ้แหนั่นอาญะ พี่น้อง <laughs> โอ้ นู่นครับ โอ้ ทั้งเรือนั่น โอ้ ไกลๆ นี่พี่น้อง นี่ไกลๆ นี่พี่น้อง นี่ครับ โอ้ อันนี้ โอ้ ได้ฮอดปลาค่อติแปง ปลาโด <laughs> โอ้ ปลาโดน้อย โอ้ ปลาขาวยังเต้นแดงๆ แดงๆ อยู่พี่น้อง ปลาขาวโตงามๆ นี่ครับ อู้ ครับ อู้ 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 สะดุ้ง อู้ อู้ ถืกดีครับ ครับ
นี่กว่า นี่ กระโดด คณะกรรมการครับ มารับประทานอาหารนะครับ จุดบอลตัวนี้
นี่ ถ้าบางมุนกีตะบัดนี่เลย
ปลาหยัง โอ้ โอ้ พี่น้อง ปลาหยัง ปลาหยัง
นะครับ ก็มากินข้าวกันก่อนนะครับ ก็เปิดเพลงไปเรื่อยๆ พี่น้องที่มาหว่านปลาวันนี้
ไกล
โอ้ย เลื่อย เลื่อยเลย เลื่อยเลย
ปลากระโดด
แหยายแห แม่นเหยียบแหเต็มๆ เลย โอ้ แหผมนี่แหละครับ แม่นเนาะ
ฮะ ได้บ่
อ๋อ มือแกนี่
ชะโด บ่มีครับ ได้หลายครับ โอ้ ได้หลายเติบเลยนะ นะครับ ในถุง กาย ปลากาย วางสะดุ้งลงก่อน วางลงเลย
อะไร กิโลไหมล่ะ ยายเอามาขายเนี่ย ฮะ ยายมาขายปลา
ยายมาขายปลายายมาซื้อ
ยายมาขายปลาเหรอ
ยายมาขายปลา เอามาขายให้ ขายปลาครับ ขายปลา
ชั่งมาเนาะ เอาตาชั่งมาเนาะ เออ เอ็งเขาตาชั่งมา
โลแล้วนี่
น่าจะเอาตาชั่งมาเนาะ
สามตัวนี้ก็โลแล้ว นี่ ถ้าจะโลหนึ่งอะ
ไม่เทียบเรา
นี่สามตัวกิโลแล้วนี่
ประมาณ 2 กิโล
น่าจะเอาตาชั่งมา
เออ มันเกิน
มารวยก็อยู่อะตัวตุ้ยก็มี มันแม่นเมียนแต่ตัวใหญ่หมด นี่อยู่อะตัวน้อยอย่างแกพองนู้
ก็รู้อยู่ว่าตัวน้อยนะ มันเกิน ถ้าจะกิโลนึงอะมันเกินเนี่ย มันเกินกิโล
แล้วใส่มาถึง 100
เออ ถึง 100 ไหนอะ
ตา ตัวอย่างนี้ โล 50 บาทได้ตา โล 70 บาทตัวใหญ่นะ
เอา 300 ก็ให้ 100 หนึ่ง
ปลา ตลาดปลาครับ
จ้า นี่ อันนี้ฉันเขาบริจาค
ลุงบัตรสวัสดีครับ
ให้ทุกคนเลยนี่
โอ้ นึกว่า
ลุงบัตร
สวัสดีครับ นี่ฉันเอามาจากนี่
ถุงนี่เขาให้มา
ให้คนละถุงละถุง อ้าว มันอย่างนี้
เจ๊หมวย
ดาส้มกิม มันเย็น
โอ้ย
อะไรปัด โอ้ย โอ้ย คุณยมเนี่ยมานี่มา
โอ้ อันนี้ก็ขาย ปลาโดขายไหม ปลาโด ขาย ขาย
ขาย ขายอย่างนี้
เอา 2 โล เอานี่เอา
เอาชั่งดู 2 โลก็เกินแล้ว
มันเมียนโอ้ยชั่งกับชั่งได้ ก็เอาไปเกินค่ะ แต่ก็ได้ มันเมียนโอ้ยชั่ง
ทำไมไม่เตรียมชั่งมา
ปลาขายดีครับ ตลาดปลาขายดีครับ
พอแล้วยาย พอแล้วเนี่ย 2 กิโลชั่งลูก
3 โล 2 กิโล โอ้ จะบาทไปเนาะ
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ บ่เกินบ่หยังเนาะ ฮะ พอแล้วยาย พอแล้ว มันจะเกินหลาย มันจะเกินหลายโพด นี่ก็เกินแล้วนี่
อันนี้เท่าไหร่
100 100
ไม่เอานะตา โลละ 50 บาทไม่ขายนะ
เอา อะไรอีกสักนะ
100 เอา 60 บาทตา เอา 120 บาท
ฉันจะเอาปลา
เอา 120 บาทจ้ะยาย จะเบิ่งเพิ่นได้จ้ะ
เจ้ายังปล่อยถูกกว่าเพิ่นเอาใส่อีกนะ มันเกินนะ มันเกินโล
ยาย เอา 120 บาทเด้อยาย
บ่มีแต่สั่ง
มา มานี่เดี๋ยวเอาเอง
เอา 120 บาท เพิ่นจะเอา เพิ่นจะเอา 120 บาท แม่ยายจะขายให้เพิ่น 120 บาทนะ
ตลาดปลาวุ่นวายขนาดเลยครับตอนนี้
โอ้ ว่าเมื่อกี้ 110 บาท
เอา เจ้าเอาใส่หลายเนาะ
โอ้ย มาเอากองเงินงอ โอ้
เบิดระบอดตัวใหญ่
ตลาดปลาวุ่นวายขนาดเลย แต่สั่งบ่มี
100
120 บาท เพิ่นจะเอา เพิ่นจะเอา เพิ่นบ่เอานะ
บ่มีแต่สั่งครับ เอามือกะเอา
120 บาท
เอา 120
มา เอาอีกไหม เขาจะเก็บให้
มันมีแต่ตัวน้อยอะ
อันนี้จะเอาไปใส่นี่
ปลาชะโดใช่ไหม ปลาชะโด
ปลาโดโลละ 50 บาทนะ
เขาเลือกเอาตัวใหญ่หมดแล้ว เท่าไหร่อันนี้นะ 50 นะ
เจ้านี่ก็ได้หลายอยู่ครับ
เป็นยังวะ
ฮะ
ให้ลูก
เออ นี่ครับ
มึงได้อะไรไปไหน
บ่ได้หว่าน
บ่ได้หว่าน
แม่น ดูปลาครับ
ขายโลกี่บาท
ลูกของลุงใน
50 ถ่าย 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 ตัวใหญ่ๆ เยอะจ้า
ตัวใหญ่ๆ สวยๆ
จ้า สวยเลยเนี่ยวันเนี้ย
ดิ้นดงแดงดงแดง ปลาตะเพียน อู้
ปลาตะเพียน ได้ปลาตะเพียนด้วย เจอกันตลาดนัดบ้านด่านเนาะ พรุ่งนี้เนาะ
ตลาดนัด
พรุ่งนี้ตลาดนัดบ้านด่าน
ครับ
อันนี้มาเอาของแม่น้อยนะ มาเอาของแม่น้อยนะ
ครับ ปลาธรรมชาติสดๆ ครับ
แม่ค้าปากแดงเด้อ
แม่ค้าปากแดงครับ ตลาดนัดบ้านด่าน ตลาดอำเภอบ้านด่านครับ ไปเจอกันได้ครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ เจอกันพรุ่งนี้จ้า
ตอนเย็น เย็นวันอาทิตย์ครับ
เย็นอะไร บ่ายสิ
บ่ายวันอาทิตย์ครับ
บ่าย 3 สิ
เมื่อเที่ยงค่ะ อันนั้นนวลขึ้นมา โอ้ย เซ็นบ่อยากเอามาเพิ่นเนี่ย ว่าเพิ่นสิขายเพิ่นหั่นแล้วเพิ่น
นั่นแหละว่าเพิ่นสิมาเอา
สิมาเอาว่าแม่ค้า
มาซ่าเนาะ ไม่
ตลาดปลาวุ่นวายอีกแล้วครับ <laughs> แม่ค้าเลือกปลา ตลาดปลาวุ่นวาย
ได้ไปกี่โล
ไปอีกแล้ว โอ้ ไม่อยากไป
ปลากระโดดดงเด้งดงเด้ง
ยาย ขายบ่ได้ โอเค
ปลาก็เริ่มบางๆ แล้วพี่น้อง ปลาเริ่มบางๆ แล้ว ปลาเจ๊นวลครับ ปลาเจ๊นวล ชึบ โอ้โห ตะเพียนใหญ่
มันไม่มีกิโล มันออกตรงไหนบอก
ปลาเจ๊นวล
ต้องเอายกมานี่ก่อน ให้พ้น ให้พ้น ให้พ้นรถเขาก่อน
ขอปลาตะเพียนตั้งโลหนึ่งนี่
ตะเพียน ตะเพียนนี่ได้ก็ให้เขาแล้ว ภูมิใจแล้วไอ้ตัวตะเพียนตัวเดียวอะ
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
เอาตัวเดียวดอก
อ่ะ มาเทให้
หลายตัวกินอยู่
อ่ะ เอาหมดแล้ว
ได้แค่นกอีก
เอาหมดแล้วอะ
มันเซาบ้านไตรแต่แค่นก
เดี๋ยวก่อนนะ
ได้หมด แถวนี้ได้หมดเนาะ บ้านเต้ เอ้ย ปลาตะเพียนนั่นเป็นตาอังเหรอวะ
วางลงต่ำ
อันนี้ปลาตะเพียนได้แค่นี้นี่
เอาหมดแล้วแหละ
ตอนไกลเอาของแม่หน่อยตัวเดียวนะ 50 บาท
แล้วหนูไปขายยังไง
ไป ขายของน้ำมันยังไงก็ขายอย่างนั้นเลย
ขายเหมือนกัน
เออ ปลาเพียงโอยอ้าว ใบข้าวมานี่จ้ะลูก มาหนู
ซื้อปลา ซื้อปลา
ปลา
แกะออก แกะออกได้เลย ซื้อปลา ซื้อปลา ให้คุณยายออกด้วยหน่อย ซื้อปลา ซื้อปลา นี่
เก็บสะดุ้งนะครับ
ตามพี่มา เอ้า ตัวเองให้พี่เท่าไหร่อ่ะ ตัวเองให้พี่โลกี่บาทอ่ะ เออ ก็นั่นแหละ เออ พี่ต้องทำด่ะ พี่ต้องทำไง ถ้าพี่ไม่ต้องทำก็
แถมปลา แถมปลา อันนี้ปลาแหติ
บ่ ปลาสะดุ้งนะ ยกลงเวียนใส่ เอาใส่ เอ้า คือออกมาได้ไหม
อยู่ใส่
ยาย ยาย ยาย
บันดาล
นี่ละ แต่แถม แต่แถมเอาปลากาย
ข้อยก็เฮ็ดงานอยู่บันดาล
บ่ งานอยู่ไส โอ้
มาครับ เก็บสะดุ้งเรียบร้อยครับ ผลงานวันนี้ บ่มีแล้วยาย <laughs> เก็บสะดุ้งเมือแล้วครับ เตรียมตัวเมือบ้านครับ